ดินเนาะพี่น้อง ว่าบ้านอันนั้นเมืองชลบัดคือมาฮอดเมืองจำพรแล้วว่ะ ผู้ไปฮอดบาดป่าไปฮอดวัดป่าอันนั้น อยู่เมืองจำพรแล้ว ว่าห้วยมันคือสิไกลแท้ไปฮอดห้าร้อยกว่าลักแล้วลบมาบ้านนี้มันบ่แม่นเด้มันสิไปเมืองจำพรแล้วมันขึ้นไปมันสิเป็นบ้าน
บ่แม่นบ่รถอันอาหารกินอาหารรถอีหยัง ได้ รถคนใดแม่นบ่
โดยโดยขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อ สภาพผู้แพ็คของแล้ว เพื่อไปฮอดงาน สไตล์ <laughs> สลบสลบสไตล์สลบพี่น้องใกล้ๆสิฮอดแล้วล่ะพี่น้อง ต้องติว่าใกล้สิฮอดแล้วเนาะ เหล้าก็คืองามแท้ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปบ้านสลันเนาะพี่น้องแต่บ่รู้ว่ายังอีกจักโล ประมาณยังอีกจักโล
ฮอดแล้วตินี่
หัวหยองหัวหยงพี่น้องเอ้ย
เป็นคนโมโหนะมา
หัวยองหัวหยงเลยน้องติ๊บกะ เป็นแนวใด
กิโลเขาเข้ามาฮอดแล้วเนาะ
เป็นแนวใดความรู้สึกหลงทางตอนนี้
พอพูดถึงลงทางเลย
หาทางออกเจออยู่
หาทางออกเจอแล้วตอนนี้เมื่อกี้ยังบ่เจอ
<laughs>
เมื่อกี้เขาถือตัวเนาะโอ้หมากันนี่เคยกินเลย บ่ฮู้ว่าเพิ่นตัวหรือว่าเพิ่นเข้าใจผิดก็บ่ฮู้เนาะ
ก็บ่รู้คือกัน
บ้านสลันกับบ้านจัดสรร ใกล้เคียงกันอยู่ได
<laughs> ใกล้เคียงกัน แต่เราไปน่ะ
ไปบ้านจัดสรร
ลัดไปจำพร
ไปจำพร
แต่เป้าหมายเราน่ะคืออยู่เมืองชลเนาะพี่น้อง โอ้ยหวาดเสียวนำหนทางเด้ คงสิบ่พลาดอีกเนาะพี่น้องเพราะว่า เราสิไปกะลั่นเราจนบ่นั่งเลย เพราะว่านั่งบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเราเสียเวลาหลายหลายชั่วโมงเติบกับการหลงทาง
แต่ตั้งแต่เก้าโมงเช้าตอนนี้สิบสองโมงจักชั่วโมงสามเนาะ
<laughs> สามชั่วโมง เพราะว่าหลงทางเกือบไปเลขที่เก้าแม่นบ่
จำเลขเก้า
เราหลงทางไป หนทางเลขเก้าเกือบเข้าจำพรไปสะหวันนะเขตพู้นอีกละ ตอนนี้น่าสิบ่ผิดพลาดเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็สิบ่มีแรงเว้าแล้วล่ะ อยากกินน้ำอยากกินข้าวแล้ว
เที่ยงแล้วเด้
<laughs> มันเที่ยงแล้วพี่น้อง
เอา เอาอีกหน่อยหนึง
นี่ก็คือบ้านเรือนพี่น้องที่อยู่เมืองชลเนาะพี่น้อง ก็สิมีหนองปูหนองปลาเฮ็ดการเกษตรเนาะ ตามเลียบเลาะแคมทางก็สิเป็นทุ่งเพียง สิเป็นทุ่งนาเพียง น้ำก็มีส่วนมากนี่สิเป็นหนองสระหนองที่เพิ่นขุดไว้แม่นเฮ็ดการเกษตรเนาะพี่น้องมาทางนี้ก็
ลงบ่เรื่องเอาไปเลยนี่ คนลงหยางอะบอก
บ่ ถ้ามันอันนี้
โครงการช่วยเหลือของรัฐบาลญี่ปุ่นและประชาชน อันนี้ก็คือหวยเซวันเด้อทุกคนซึ่งเป็นหวยที่แบบค่อนข้างว่าสั้นเนาะ
หวาดเสียวนำล่ะ
โอ้ ท่าน
โอ้โฮ
ธรณีทุกคน
ถ้าเวลาน้ำเซมานี่บ่ได้ยังท่วมเบิดเลยเนาะ
นี่ มันท่วมไปบ่ได้แล้วคันน้ำนี่ก็คือหวยเซวัน หวยแบบความสั้น
มื้อนี้ก็พามาผจญภัยเนาะพี่น้อง
เอาลงก่อนบอก
ขึ้นเด้อลูกขึ้นเด้อ โอ้ มันโค้ง ระวังหักษา โอ้
เป็นหวยแบบขนาดความสั้น
โอ้ย ทางหวาดเสียว เหลือแต่ทาง ทางรถเที่ยวพี่น้อง
เฮ็ดได้จังสิมาฮอด
มีแต่ป่าเนาะพี่น้องห่าง เป็นหมู่บ้านห่างไกลจากเมืองชล ประมาณ
ใช่แน่แต่ทางดีเนาะ
ประมาณสี่อ่องประมาณสี่ห้าสิบเมตรบ่จักเนาะพี่น้อง สี่ห้าสิบโล
ห้าสิบเมตรเลย
เออห้าสิบโล ห้าสิบโลบ่จักเนาะพี่น้องเพื่อสิเข้ามาฮอด ต้องเบิ่งไปอีกก่อนพี่น้อง มื้อนี้ลงทางไปก็ประมาณห้าสิบโลมาฮอดตัวจริงก็ประมาณห้าสิบโลนี่แหละ บวกเข้ากันเป็นร้อยเผื่อลบไปลบมาสองร้อยพอดีพี่น้อง <laughs> เพราะว่ายังยังบ่ฮอด เป็นหมู่บ้านห่างไกลแบบว่าเปลี่ยวนำเนาะพี่น้อง เป็นโคก เข้ามาเบิดดงหาก็เห็นเถียงหลังหนึ่งพี่น้อง น้องบ้านไปบ้านตลาด บ้าน นอกผ่านป้ายมานี่ บ้านเขาเจ้า มาบ้านตัวนี้แปลนตาเนาะ แปลนตาดีเนาะ โรงเรียนก็ สะอาดแบบร่มรื่น
เออสะอาดดีเนาะ
แม่นสะอาดแล้วก็ร่มรื่น เป็นธรรมชาติดี เราคือมาจุดที่ศาลาสงสัยสิกลายเป็นหม้องแหล่งตลาดอยู่นี่เนาะ นี่เห็นเขาเจ้า
ตอนนี้เราก็มามาฮอดอ่าสุข
โอ้โห
แล้วแต่ละบ่อนก็จะมีอ่าสุขศาลาประจำอยู่แต่ละบ้านเนาะมีหอ
บ้าน อิหยังเกาะชื่อเพิ่น โนนหังมี เออก็สมชื่อเดะ ก็บ้านเพิ่นเนี่ย
ริมน้ำเลยนี่เนาะ
แม่น บ้านโนนหังมี ก็สะอาดสะอ้านแล้วก็อยู่โนน
ยังหอดปลายทาง
บ้านโนนหังมี โอ้ก็สมชื่อเพิ่นอยู่เดะ เป็นโนนแล้วก็บ้านเรือนมันก็สะอาด
แต่ว่ามันใกล้นี้ ริมน้ำแล้วบอก
อยู่หมู่บ้านนี่ก็ส่วนมากก็สิเลี้ยง เลี้ยงวัวควายแล้วก็หมูเห็ดเป็ดไก่เป็นหลักเนาะพี่น้อง นี่ก็คือสิฮอด บ่รู้ว่าบ้านหยังตัวนี้เพราะว่าบ้านโนนหังมีเราผ่านมาแล้ว บ้านเขตนี้ถึงสิแม่นชนบทก็แม่นบ้านหลังใหญ่เนาะพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าเพิ่น เขาหมูหลายเนาะ หมูหลายหมู่บ้าน แต่เพิ่นก็มีไม้มีไม้เฮ็ดเรือนแบบว่า มีแต่เรือนหลังใหญ่ๆเนาะพี่น้อง นอนเฝ้าลูกอยู่พี่น้อง โอ้นักลงทุนเขาเจ้ามาลงทุนเนาะพี่น้องคือไร่อ้อย มีไร่อ้อยเนาะพี่น้อง เกิดจะมาฮอดนี่ก็ห่างไกลจากสะหวันนะเขตประมาณสองร้อยกว่าโลพี่น้องบ้านจรัญเนาะ เป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่ น่าสิสุดเขตเมืองชลบ่หรือว่าแนวใดก็บ่รู้ แต่ความไกลนี่
ทิพย์ทางลาดทิพย์กับมือเจ้า
เพราะว่า จาก จากสะหวันนะเขตมาเมืองจำพรนี่ประมาณหกสิบโล ออกจากเมืองจำพรมานี่ก็สิประมาณ เจ็ดสิบโล คันมันฮอด โอ้ย คือกันแท้บ่มันคือเป็นหนทางแบบ หมอก มีหมอก โอ้โหยอมรับว่าไกลสุดๆเลยพี่น้อง ว้าไกลพอสมควรว่ะ
แสดงว่าทางนี้แหละ
ยังบ่ฮอดได้พี่น้อง ยังมีต่อยังมีต่อ
คือสิฮอดแล้วแหละทางจังซี่แหละนะ
ยังเข้าไป จากจังหวะถนนหนทางก็ไปตามมีตามเกิดแต่ยังดีที่ว่ารถใหญ่สามารถไปได้ การของเฮาก็คือ <laughs> เป็นอะไร เป็นอะไรน้องตาย
เมื่อย
เมื่อย <laughs> เคยมาไกลบ้านนี่บ่บ่เคยมาเฮาเหงาพี่น้อง <laughs> สาวลาวเหงาพี่น้อง เพราะว่าสุดๆของการช่วยเหลือมื้อนี้เฮาพักเบรกเนาะนอกจากว่าน้องตีไปเข้าห้องน้ำ <laughs> ห้องห้องน้ำก็ตามธรรมชาติบ้านป่าคาดอนเฮาเนาะจอดลงตามป่ารถพี่น้องบ่ต้องสอ <laughs> ตอนนี้เฮาก็สิเข้าบ้านสลันเนาะเฮาบ่หลงทีบก็บ่แม่นเฮาบ่หลงทางก็บ่แม่นพี่น้อง เพราะว่าเฮามานี่มันก็เข้าจนว่าสิสามโลสามสิบโลเลยเนาะเข้ามาจากจากทางแหวนนี่เนาะเข้ามาแต่ทางแหวนเป็นแนวใดน้องทิพย์โอเคบ่
ปลดปล่อยแล้ว
<laughs> ปลดปล่อยแล้ว <laughs>
ไป
แปลว่าไปต่อได้ สุดท้ายเราก็มาถึงเนาะพี่น้อง
ข้าวบาท
ก็ยอมรับว่ากันดารแฮงอีหลีอ้าอ่า
สวัสดีลงป่าลงดอนอ่ะยาสุลาบลูกหลานอ่าน่าเป็นห่วงอยู่เอาก็เลย
ตัวตัวนั้นตัวก่อนเนาะ
ต่อไปไปเลยสอง
ทางเขาบ้าน
ก็ไปฉันพูดไปขัดไปลาชัว
เป็นภาษาไทยเนาะ
กันดารแฮงอีหลีพี่น้อง เพราะว่าอยู่เขตห่างไกลจากตัวเมืองสวรรค์นี่ประมาณสองร้อยกว่าโลสองร้อยกว่าหลักเนาะ เป็นแนวใดบ่าวผู้ไทยหลาบบ่ <laughs> จนสบอย
ไม่ได้ราบไม่ได้ราบ
หมดเลยนะ เป็นแนวใดทีมงานเฮาเนาะพี่น้องยังยังไหวบ่
เป็นอะไรเมื่อยเนาะ
โดย
อ่าเมื่อยบางส่วนลงทางอะไรเพราะว่า
หลงทางไปทางพุ่น
โอ้ย บอกว่าทางเวนาบงพอทางเวนาบงเลยไปเลย
นะป้ายหน้าปงน่ะมันสิเป็นลูกศรไปทางนั้นเลย มันบ่เป็นลูกศรเข้ามาหน้าปง
เออบ่ซอนเข้าบ้านเนาะ
แม่น มันก็เลยผิดพลาดหมองหมองป้ายนั้นเนาะ
เขียนป้ายจะได้เนาะ
ลูกซ้อนผัดบ่ซี่เขาหน้าบง
เออ
ทางทางเลนทางเส้นทางเลยที่เก้าก็เลยไปไปจนที่ไปฮอดพระลานพุ่น
เอ อ
ไปผูกก็
ไปจำพรพุ่น
ฮอดบ้านบัวคำพุ่นเดี๋ยวบัวคำพุ่นแหละ
ไป โดย
ต้องล่องงันมันก็ครึ่งไปพุ่นแหละเด้
<laughs>
ไปปักไก่
อ่า
เลยเลยต้องลองไปอีก
เออ
และไปเลยไปอีกจักหน่อย
เออ
จังได้ตีกลับมาพี่
แม่
จังได้มา
เออ
ถามชาวบ้านแถวนั้นทำความเข้าใจว่า ป้ายนี่มันป้ายบ้านนาปงนี่มันซี้มาทางนี้บ่เขาเจ้าว่า
เออ
มันมันแค่เด็กน้อยเอาขึ้นมาแล้วมันปิ้นผิด ปิ้นไปบ่ถูกบ่อน <laughs> ไปไปไปบ่ถูกบ้าน
<laughs> โอ้ยสงสารอยู่สงสารโอ้ยสงสารแล้วว่าซั่นไปเฮ็ดได้โทรมาเอื้อยโอ้ยเอื้อยว่าได้ไปลงป่าเราก็โทรมาอีกนี่โทรมาพบกันแล้วว่าซั่นเออมีแฮงแล้ว
โดยโดย
โอ้ยว่าเฮ็ดบ่ได้จุคนจุบ่จักนี่ก็เจ้าถามโอ้ยหลานข่อยเราบ่เคยมาเทื่อ
แม่นแม่น แม่น
แต่หลานยังน้อยเนาะหลานก็บ่ฮู้เอาเด้
โดย
เพราะว่าเอานี่มาร่วมกับแม่เนาะกับเอื้อยนั่น
โดย
ก็เอื้อยเป็นผู้แนะนำให้อ่าทิพย์คนนี้ก็บ่ฮู้ดอกแต่เขายังน้อยก็อยู่เมืองชน
โดย
ข้อยก็เคยร่วมชีวิตกับพ่อเราสมัยนั้น
โดย
แล้วก็เราก็เลยโอ้คุณคุณก่อนก็เราก็ใจดีใจกว้างว่ามีเพื่อนๆแต่ว่ามีน้ำใจมาแบบนี้
อยู่ตะแขกบ่หรือสวรรค์
ถือว่า
อืม
มีกำลังใจ
โตโตโตลูกเองก็อยู่สวรรค์
อ่าดีใจ
แต่อยู่ทิศซ้ายของเลย อยู่เมืองไซโพธิ์ทอง
เออว่า
พระธาตุโพนพระธาตุโพนเคยไปบ่
ไปไปไป
โดยพุละอยู่เมืองเมืองไซโพธิ์ทองพู้นแหละ
ถ้าพูดเงิน
อืม
ปราสาทโพนเฮือนหิน
อืม
ปราสาทเฮือนหินพู้นละ
แล้ว
นี่ก็ได้มาร่วมร่วมงานกับน้องทีบเพิ่น
ชื่อ ทุกคนก็ เออก็คือแล้วเพราะว่าเราได้อยากรู้ที่ว่าพวกทานมีความห่วงใยนี่แหละที่เอ่อแจ้งแผนขึ้นไปเบื้องต้นว่าสิขึ้นแผนป้ายเนาะแต่ว่าป้ายนั้นเฮ็ดเป็นเขียนแล้ว แต่แผนนี่มันจะได้เฮ็ดเป็นเสาเนาะแต่ก็ต้องการมุงอ่างน้ำว่าแผนมาก็เพื่อว่าอยากให้โรงเรียนนั้นยืนยงคงตัว และอยากให้นักเรียนนั้นเขาเห็นกับหูรู้กับตาแต่เขาก็มีกำลังใจ
โดย
นี่นะ
โดย
เออถือว่าส่งเสริมครูอาจารย์ส่งเสริมนักเรียนหลานหน่อยเนี่ยอ่าอนุบาลก็มาเขาเรียนบ่มีอนุบาลนะก็มาว่าบ่เป็นหยัง
โดย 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 โดย
<laughs> อันลูกอัน
แม่นเพิ่นพักเที่ยงบ่ตอนนี้
บ่กลับมาแล้ว
บ่
เพิ่น
กลับ
กลับมา
เมื่อแล้วก็มาแล้ว
กลับมาแล้ว
ปกติก็ใส่ชุดนักเรียนอยู่บ่พ่อ
ใส่ก็บางบางครั้งก็ใส่แต่ว่าชุดนักเรียนมันบ่ทั่วถึง
อ๋อ
ก็เลยโอ้ยบ่มี
ติเพราะว่า
ยัง
ความสามารถใส่แล้วว่าซ้ำนี้ก็พอแล้วว่าเพราะว่าเรียนอยู่บ้านเฮานะบ่ค่อยจะจำกัดการเรียนนี่บ่จำกัดนุ่งนุ่งถือนะ
โดยเพิ่นบ่มีเครื่องเนาะ
เพราะแต่ว่าปุ่มซอกเรียนนี่จำกัดแน่อยากให้ได้
โดย
อืม
โดย
แต่เขาเจ้านั้นบ่เพียงพอ
แต่ว่าเฮาเฮาเบิ่งนี่คือสิเกินสามสิบ
โดย
สี่สิบสามคนติ
เออมันเกินแต่ว่ามันเป็นอนุบาล
อ๋อบ่ได้ใส่
บ่ทันเข้าเป้าหมายในหกปีขึ้นไป
เพิ่นบ่ทันเรียนเพิ่ม
เออแล้วถือว่าพวกนี้ต้องได้ ต้องได้รอลุ้นเนาะแต่ว่าต้องให้ผู้ที่เขาอยู่ในเป้าหัน มันเป็นแบบนี้นะคันว่าจะให้หมดนี่ก็มันบ่มีเป้าหมายแล้วก็เลยว่าเบิ่งก่อน
อืมโดย
เออ
โดย
เออถ้าหากมีโอกาสหน้าก็อยากให้มาเบิ่งทางนี้อีก
โดย โดย
นี่นะเพราะว่าเห็นนำกันว่ามีน้อยมีหลายซำใดอันนี้ได้เห็นตัวจริงเลยนี่
โดย
การวัดเอารายงานไป
เขาแล้ววันนี้นะ
ฮะ
บ่มีชุดนักเรียนทั่วถึงเพียงพอเนาะพี่น้อง
เพิ่นก่อนว่าก็บ่ได้ตั้งใจดอกว่าสิได้คันว่ารู้จักว่าสิเอาเครื่องมานำเนาะเบิกนำนั่นน่ะสิตั้งใจชาวบ้านนี่มารับนอนก็มีการอันนั้นนะ
นะ
อันน่ะคือว่าของขอบของขวัญไปผูกคอต่อแขนได้คือในใจนะของว่าสิมากวดน่ะยาดอกว่าสิเว้ากันก่อนว่าของเพิ่นว่าสิมากวดอยู่นี่ว่า
โดย เป็นเซซ้ำซอยบ่
เข้ากล้องเข้ากล้องผู้น้อยอายุทางหน้าผู้น้อยนะ
อืม
เออเวนให้อาจารย์ครับเจ้าเพราะว่าบ่แม่นสิปะเฮิงก็ได้เฮ็ดเลย
ตอนนี้เราก็มาสิเอาเครื่องลงแล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็ชาวบ้านเพิ่นก็กำลังมา เพราะว่าเรามีเสื้อผ้า แล้วก็ปึก สอ มิก แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ว่าเพิ่นเพิ่นร้องขอไปเนาะพี่น้อง คือมีอุปกรณ์การก่อสร้างคือสิมีเสา มีอิฐ มีปูนเนาะพี่น้อง มีสี ครบชุดเลยเนาะพี่น้อง
อันนาง
นางตุ๊กตา
มันสิเปลืองแบต
นางวันนา
มันสิเปลืองแบตปิดเลย
ท้าวนูน
อย่าสมันอย่าสมันเหรอเหรอจะเราแล่เราเอ้ยเออรอเถอะรอเถอะ
แล้วให้มันต่อเนื่องเลย
อ่าปสามนางวันคำ
ครับพี่
แต่เมื่อระหว่างไซ
บาท
อาปิน
ก็ก็ได้เถอะแน่
เป็นยังจะหาไทยก่อน
เมื่อว่าบาทจุดทอนดอน
บาทมาในปากจีน
เออว่าเบิ่งเบิ่ง ในใส่รายชื่อบ่ใส่ลำเงินบ่
ได้ละจดได้ละจดไปได้ได้เอาจดไปได้นะ
เออมีรายชื่อเวีย
แล้วเขาจะขีดออกผู้ใดเอาเราขีดออกขีดออก
นอกก็บริหารไทยผม
ออกไปได้เอาไปได้เอาไปได้
ยาแกกับเบิร์นมาอะไรจะเบิร์นอยู่แล้ว
นั่นละนั่นละเขาสิขีดออกคันผู้ใดเอาน่ะขีดออกนะรายชื่อนั่น
ไม่เด้อไม่เด้อ ไม่
คือกำบนระมุสี่สิบปลายหลังคาจีนะนะ
สี่สิบเก้า
นั่นนั่นนั่น
สี่สิบเก้าหลังคา
มีปลาจัด
ตอนนี้ก็ได้แจกเครื่องเว้นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยังเหลือแต่เอาอุปกรณ์การก่อสร้างอยู่หลังรถลงเนาะพี่น้อง
มิกแน่นี่มิกแน่โน่ แน่นมามิกไม่มีอันเตี้ยมีอันเตี้ย เราเซ่ละจื้อจื้อ
แล้วอีก
เซ่เซ่
เด้อเด้อพังเด้อพังเด้อ ยอมนี่
ตะวันตะวัน
ตาน
ตะวันยอ
วอนนำ ฮะ อีด
นี่ดิ
อีดอีขีด
อีเด้ออีเด้อเด้อ
เดี๋ยวเอาหม้อชุขีดกันเต้เต้เออนั่นคือนั่นเตือนมืออะไร
เถอะญาจิญาตะได้
นั่นแหละ
อ่าตากิจกรรมตาฮุบ กิจกรรมตาฮุบอยู่เวลาเตะบ้านกันเนาะ เจ้า อะไรกิจกรรมตาฮุบอยู่นักกีฬา
ไม้ ข้าง
เอ๊ะเจอ น้องห้ามปานเนาะน้องอยู่บ้าน
วัน
ตาแพง
ตอนนี้
ลง
พ่อบ้านนายบ้านเพิ่นกำลัง เรียกฮ้องรายชื่อเนาะ
กำลัง เอิ้นเอิ้นรายชื่อลูกบ้านเพิ่น
ดอกไม้
เอ๊ะเจอ
อืมแม่น
ตอนนี้นายบ้าน
ฮ้องรายชื่อลูกบ้าน
มีกระพองนำเด้อ
เออ มี มี เพราะว่าคือผู้ใดชื่อคำพอง
โอนโอนโอน
โอ้โห โดยค่ะเนาะ
บัวไล
โอนคนไหนคนไหน
โอ้ ชื่อ ชื่อคือผู้ข้า <laughs> ชื่อคือกัน อืม
ดำ แล่
อีจื้อนี่แปลว่าได้แม่นบ่
แล้ว
อ๋อ โดย อีจื้อเพิ่นว่าได้ แปลว่าได้เพิ่นว่าเนาะ
ลบ
จะรอบนอกเถอะ ตาไม้ตาไม้
ปล่อย
แต่ออนกระมันนั่นไกเอตออนนั่น
ปล่อย
ไปเลยปุรุ
แล้วไปเช็ดไอ้นอนเดี๋ยวไปเช็ด ไม่ไอ้นอนดูดีเด้อเจ้าจอน
ปุรุตุนเถอะบ่
ปล่อย
กูได้เปียจุนในนั้นเตอร์ตีนออนมาช่วยยากัน
เห็นไหม
เออ
เห็นเด้อ
โลโลเล่เล่
ไม่ได้นอกนอนกันมาไปได้นอนแล้วมาไปนอกนอนเขา
อืม
ก็ไม่เถอะสับตุนทำงาน ไปได้หมดต่างบนมันก็ตามไม้นี่ก็เถอะ เออวันไหนเตาชุกในเดในลูกไฟครับ ไป ป้าก็ถึงเบอร์มั้ง
หนาวเนาะบัด
มามาตา อันไหนพระตัวนู้นใน
เพราะว่ายังยังเหลือนี่คือลูกบ้านเพิ่นบ่ได้มาเนาะพี่น้อง แต่ละกองแต่ละกอง
ยังอีกเศร้าสาม
ยังอีกยี่สิบสามแม่นเนาะ
ยังอีกเศร้าสาม
มาประมาณเศร้ามาประมาณยี่สิบหกบ่
สิบเก้าคน
แม่นมายี่สิบหก
เก้าครอบครัว เก้าครอบครัว
มายี่สิบหกครอบครัวบ่มายี่สิบสามครอบครัวเนาะ
เพลงอยู่ได้
เชื่อเชื่อ
เพลงซี่
ไป
นู่น
คนเตบ้าน
ใช่อันนั้นอันนี้เด้ อันนี้คนนี้กับคนนั้นคนนั้นคนนั้นอันนั้นเออเอออยู่คนนั้นก็ได้เอามาคนนั้น อ้าวเตบ้านเออมาเตบ้านโต๊ะผู้ใดคนเขาโต๊ะมันผู้ใดคนเขา
เมื่อ เมื่อจบพิธีแล้วเพิ่นก็คือเอา อุปกรณ์การก่อสร้างลงไปอยู่ในห้องเนาะพี่น้อง ก็คือพอมีพ่อแม่ประชาชนและก็ทีมงานของเฮานั่นเองเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้แหล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สู้ๆบ่าวผู้ไทย อันนี้ก็คือการเป็นการร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันเนาะพี่น้อง ที่เฮาก็ดีใจหลายๆที่เฮาได้มาฮอดจุดจุดนี้ ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ของน้องทิพย์แล้วก็ตัวน้องทิพย์เนาะพี่น้องที่ให้สาวลาวแล้วก็ทีมงานได้มาร่วม งานในครั้งนี้เนาะพี่น้องก็ขอขอบใจหลายๆ คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวคนบ้านนอกให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคน นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้าน สาวลาวก็ขอจบภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ขอขอมกขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเฮาทุกๆท่านค่ะที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูและมาจัดงานกิจกรรมแบบนี้ ที่ให้ทีมงานเฮาได้สร้างสาพัฒนาสังคมให้ดีๆยิ่งขึ้นไปเนาะขอขอบใจ